สวัสดีครับพบกับผมแอมโอเคอีกแล้วนะครับ วันนี้แอมโอเคเอาปั๊มหอยโข่งอลูมิเนียมนะฮะทั้งเพลาชนและก็เพลาลอยมา วันนี้ไปดูว่าทำไมมันต้องเป็นเพลาชนเพลาลอยแล้วใช้อย่างไรจึงจะพังช้าที่สุดวันนี้ไปดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาทำธุรกิจเกษตรอาจจะไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกเพลาชนและเพลาลอยนะครับสำหรับด้านริมสุดทั้งสองฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นปั๊มเพลาลอยครับ ลักษณะของปั๊มเพลาลอยก็จะมีนี่ฮะมูเล่ลอยๆมาอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือว่าจะ ต้องใช้สายพานนะฮะมาหมุนหมุนโดยเครื่องยนต์ หกจุดห้า แรง ห้าจุดห้า แรง นะครับหรือว่า เจ็ด แรง แปด แรงก็ได้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้เราเรียกว่า ปั๊มแบบเพลาชน ความแตกต่างคือไม่ต้องใช้สายพานแล้วครับ ตัวนี้จะใช้ตัวปั๊มเนี่ยประกอบติดกับ แกนของเครื่องยนต์เลย ก็เป็นเครื่องยนต์ชนิดเดียวกันนะครับ คือเครื่องยนต์เอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็น ห้าจุดห้า แรง หกจุดห้า แรง เจ็ด แรง แปด แรงเช่นเดียวกันนะครับ แต่พอเรามาตั้งอย่างนี้แบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นปั๊มหอยโข่งแบบส่งน้ำทั่วไปนะครับ แต่ฝั่งนี้เป็นปั๊มแบบปั๊มแรงดันหรือปั๊มดับเพลิง การใช้งานนะครับ ทั้งสองแบบเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ปั๊มธรรมดาหรือว่าปั๊มแบบแรงดันนะครับ ถ้าจะให้ใช้งานได้ได้ยาวนานเพื่อนๆต้องระวังนะครับ ไม่ให้หินไม่ให้ทรายเนี่ยมันปนเข้ามานะครับ ซึ่งพอมันปนเข้ามาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะอย่างตัวหินเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาทำให้ใบพัดเสียหาย หรือทำให้ตัวโข่งนะนี่นี่เรียกว่าตัวโข่งนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเรียกว่าตัวโข่งทำให้โข่งแตกร้าวได้ ราคาของปั๊มเนี่ยที่มันแตกต่างกันส่วนหนึ่งก็มาจากความหนาของตัวโข่งเนี่ยแหละครับ ซึ่งถ้าตัวปั๊มที่มีความหนามากกว่าก็จะราคาสูงกว่านะครับ ตัวที่มีความบางกว่าก็จะถูกกว่า นอกจากความหนาของโข่งที่ทำให้ราคามันแตกต่างกันแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของข้อต่อ นะครับ ก็คือข้อต่อที่ออกมานะครับตรงนี้นะฮะ ถ้าข้อต่อเป็นอลูมิเนียม ราคาก็จะสูงกว่าข้อต่อซึ่งเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งแน่นอนอลูมิเนียมเนี่ย อายุการใช้งาน ความคงทนก็จะดีกว่าพลาสติกครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ตัวถูกหรือตัวแพงก็แล้วแต่ ถ้าเพื่อนๆรู้จักป้องกันนะครับ โดยการใช้ผ้ามุ้งนะครับ มัดที่ตรงปลายสายที่จะดูดเนี่ยนะครับอพอดูดเข้ามาเนี่ยป้องกันหินป้องกันทรายที่จะเข้ามาสู่ตัวโข่งได้เนี่ยการใช้งานก็จะยืนยาวนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ใช้งานอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดครับ แล้วเพื่อนๆจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนเป็นปั๊มส่งน้ำธรรมดาและตรงไหนเป็นปั๊มแรงดันนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะฮะอ่ะอันดับแรกก็คือว่าที่หัวเนี่ยครับนี่ที่หัว จะสังเกตว่าปั๊มแรงดัน หัวจะเป็นสามแฉกออกมาอย่างเงี้ย ในขณะที่ ปั๊มส่งน้ำธรรมดาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ที่สองก็คือว่าขนาดของปั๊มครับ ปั๊มหอยโข่งทั่วไปจะมีขนาดที่เล็กกว่า ดูที่ สอง ตัวริมนี่นะฮะ อันนี้ขนาด สอง นิ้วเท่ากัน ด้านนี้นะครับจะเป็นปั๊มธรรมดา และนี่จะเป็นปั๊มแรงดัน เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าปั๊มแรงดันจะมีขนาดใหญ่กว่ามากๆเลยนะครับ และน้ำหนักสูงกว่านะครับ เนื่องจากกลไกมีมากกว่านะครับ และใบพัดก็มีมากกว่า ส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับ ตัวสีแดงเนี่ยเป็นปั๊มแรงดันครับ ตรงนี้ขนาดแค่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ในขณะที่ ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มส่งน้ำธรรมดาขนาด สอง นิ้ว เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเป็นปั๊มเพลาชนเหมือนกัน แต่ปั๊มส่งน้ำธรรมดาเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าปั๊มแรงดันอย่างเห็นได้ชัด ถามว่า ดูที่สีแดงได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะจะเห็นว่าทั้งสองตัวด้านนี้เป็นปั๊มแรงดันทั้งทั้งคู่นะครับ อาจจะเป็นสีแดงหรืออาจจะเป็นสีเงินเหมือนกันก็ได้ครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆก็คงแยกได้แล้วนะครับ อันไหนเรียกว่าปั๊มเพลาชน อันไหนเรียกว่าปั๊มเพลาลอย และอันไหนเรียกว่าปั๊มส่งน้ำ อันไหนเรียกว่า ปั๊มแรงดันนะครับ และเพื่อนๆก็รู้แล้วว่าทำอย่างไรจึงจะใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก็คือร้าน Low Cost นะครับ ผู้จัดจำหน่ายนะสินค้าทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะได้สินค้าที่คุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็มี ทีมงานที่คอยตอบคำถามเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วนะทันใจแน่นอน นะครับ และในคลิปหน้านะครับ แอมโอเคก็จะคุยต่อนะครับว่าแล้วเรามีวิธีการเลือกซื้ออย่างไรว่าเราเมื่อไหร่เราจะควรเลือกซื้อปั๊มแบบส่งน้ำและเมื่อไหร่เราจะควรเลือกซื้อปั๊มแบบปั๊มแรงดันหรือปั๊มดับเพลิง คลิปหน้าติดตามชม แอมโอเคด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ